มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่สงขลาคุณผู้ชมเป็นคุณลุงวัย ห้าสิบ ปีคนหนึ่งขับรถพุ่งเข้าไปในร้านข้าวต้มโต้รุ่ง ลูกค้าที่กำลังนั่งซดข้าวต้มกันอยู่บาดเจ็บไปถึง สี่ คนด้วยกันนะคะ โต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจายหมดเลย และปรากฏว่าคุณลุงคนชนไม่กล้าลงจากรถค่ะขังตัวเองอยู่ในรถแบบนั้นรอจนกระทั่งตำรวจมาถึงได้ยอมเปิดประตูลงจากรถนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านแจ็คโตข้าวต้มโต้รุ่งอยู่ปากซอยหมู่บ้านเมืองใหม่เก้าริมถนนเพชรเกษมขาออกตัวเมืองหาดใหญ่ค่ะ ทีนี้กระบะคันนี้ทะเบียนกไก่นหนูสองเก้าสี่เจ็ดสงขลาค่ะพุ่งเข้าไปในร้านข้าวต้มโต้รุ่งชนโต๊ะเก้าอี้คอนกรีตทุกลูกค้านั่งซดข้าวต้มกันอยู่พังระเนระนาดอาหารเครื่องดื่มกระจายเศษอาหารกระเด็นขึ้นไปอยู่บนฝากระโปรงกับกระจกหน้ารถด้วยซ้ำเพราะชนตอนที่เขากำลังนั่งกินอยู่เลยนะคะแล้วก็คางค้าเนี่ยค่ะสภาพนี้เลยล้อหน้าซ้ายแตกลูกค้าที่นั่งกินอยู่เจ็บไปสี่คนคือโดนชนจน
อือหือ อือหือนี่นะฮะ ผักบุ้งผักบุ้งคะน้าเต็มรถเลยนะฮะ
<laughs> ผักบุ้งไฟแดงเนาะ
นะฮะ
เออลูกค้าตัวลอยเลยค่ะโดนชนเข้าไปไม่ทันตั้งตัวแล้วก็คนขับรถกระบะซึ่งเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีไม่กล้าลงจากรถต้องรอให้ตำรวจมาพาตัวลงไปเพื่อความปลอดภัยเจ้าตัวบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านแต่เกิดอาการวูบ แต่เขาบอกว่าอาการวูบของเขาเนี่ยไม่ใช่การมึนเมานะคะเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะต้องพาตัวไป สอบสวนตามขั้นตอนนะคะอย่างน้อยก็ต้องตรวจปริมาณแอลกอฮอล์เพราะว่านอกจากร้านข้าวต้มที่ได้รับความเสียหายแล้ว มีรถ Ford Escape ที่จอดอยู่ริมถนนก่อนถึงร้านเนี่ยก็ถูกเฉี่ยวชนไปด้วยลูกค้าที่อยู่ในร้านข้าวต้มเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเขาได้ยินเสียงเบรกเอียดมาเลยนะคะพอหันไปดูก็เห็นรถกระบะชนกับรถฟอร์ดที่อยู่ริมถนนแล้วเหมือนคนขับเหยียบคันเร่งซ้ำรถมันก็เลยพุ่งเข้ามาในร้านข้าวต้มที่ลูกค้ากำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ค่ะ
ครับ อืม อืม
ผมนั่งอยู่อ่าข้างร้านครับ แล้วก็หันหน้ามาหน้าร้านครับ
ครับ ครับ ๆ มัน
ก็ได้ยินเสียงเบรกแล้วผมหันไปดู พอเบรกปั๊บแล้วก็พี่ก็มาชนคันนี้
ครับ
แล้วพอชนเสร็จแล้วพี่ก็เหยียบคันเร่งครับ เหยียบคันเร่งแล้วก็เลี้ยวพุ่งเข้าร้านเลยครับ เลี้ยวมาเข้าร้านเลยครับ
อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ได้เบรกอะไรเลย เหยียบคันเร่งต่อเข้าเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ก็กะว่าชนแล้วแล้วก็จะเหมือนว่าจะหนีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเหยียบแล้วก็พุ่งเข้าร้านเลย
แล้วตอน ครับ อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะเจ้าของร้านบอกว่าเพิ่งจะเปิดร้านมาได้แค่สามอาทิตย์เท่านั้นเองนะคะไม่ได้รู้จักกับคนขับรถกระบะคันก่อเหตุมาก่อนเลยแต่เขามองและลักษณะเหมือนกับว่า ตั้งใจชนน่ะ ทีนี้ตำรวจบอกว่าจะดำเนินการทางคดีนะคะให้ชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร้านข้าวต้มและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสี่คนด้วยค่ะ
ครับ วันนี้พ่อค้าคิดว่าตั้งใจชนนะฮะ
อืมใช่เพราะเขาบอกว่ามีลูกค้าที่เห็นเหตุการณ์นะคะบอกว่าหลังจากเฉี่ยวรถฟอร์ดที่จอดอยู่ริมทางแล้วเนี่ยมันน่าจะหยุดได้ปรากฏว่ารถมันกลับพุ่งเข้ามาอีก
แต่ อืม อืมอืม เออ อ๋อนี่นะฮะถ้าตั้งใจชนนี่ก็โดนข้อหาเพิ่มอีกนะครับอาจ
แต่คนขับเขาบอกเขาวูบ
เออเอาละครับ